เมื่อเข้ามาด้านในวัดไทยนวราชรัตนาราม เก้าหกศูนย์ เนี่ยชื่อที่ตั้งใหม่ กำลังพัฒนาอย่างดี Welcome ยินดีต้อนรับ มีสถานที่พักผ่อนอย่างดีเลย ห้องน้ำห้องท่ากาแฟอย่างดี เข้ามานี่แล้วหายเหนื่อย ให้ดูรูปและดูประวัติ วัดไทยนวราชรัตนาราม เก้าหกศูนย์ รัฐอุตตรประเทศ อินเดีย อุตตร
หนึ่งสองสามค่ะ
อุตตร ศาลาช่วยคิดช่วยทำ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ไม่อ่านเกินนี่ ช่วยบริจาค วัดนั้นอยู่ได้ด้วยการบริจาคช่วยเหลือกันคนละเล็กคนละน้อย นี่ศาลาทำบุญเอาไว้รับสังฆทาน ฝั่งนู้นเป็น สถานที่เป็นห้องน้ำฝรั่งก็มาเข้าที่นี่เนี่ย
Good idea of you. <laughs>
ฝรั่งยังชอบเลยบอกพูดไอเดีย นี่ วัดไทย ไทยสร้างชื่อที่นี่ ไทยสร้างชื่อ
Please come this side.
เนี่ย วัดไทย แต่ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวชาติมาพักที่นี่ ทัวร์ต่างชาติมามาแวะเข้าน้ำที่นี่ เพราะที่นี่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ ไม่มีที่ไหนดีเท่านี้อีกแล้ว นะ
คลินิก คลินิกอยู่ไหนคะ
นี่ ผลงานการรังสรรค์หรือการสร้างสรรค์ของชาวพุทธไทย แม้กระทั่งห้องน้ำนี่สะอาดสะอาดฝรั่งยังบอก สาวฝรั่งที่บอกว่ากู๊ดไอเดียแน่ เนี่ยฝีมือการพัฒนาการรังสรรค์ของ ชาวไทยพุทธ มุมกาแฟด้านนู้น อันนี้เข้าห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำสะอาดมาก มาเข้าห้องน้ำชายได้ทางนี้โยม นี่ห้องน้ำผู้ชาย นี่ นี่ห้องน้ำชายเป็นอย่างนี้สะอาดมาก ด้านหลังไปนู่นเป็นมุมกาแฟ นะห้องน้ำสะอาดมาก วัดไทย เก้าหกศูนย์ สมัยก่อนชื่อพุทธวิหาร เก้าหกศูนย์ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นวัดแล้ว ในห้องน้ำทางนี้ชาวต่างชาติเข้าที่นี่หมดเลย เพราะสะอาดเกินเหตุ